โอเค มาต่อกันนะครับ เมื่อกี้ รู้สึกว่าความจำเครื่องจะเต็ม ถ่ายคลิปไม่ได้เคลียร์สักทีนะครับ โอเค เรามาต่อกันที่ชุดบอร์ด control นะครับ ตัวนี้บอร์ด control ตัวบนไอตัวบนนะครับ เราจะเห็นได้ว่าไอเนี่ยมันจะมีชิปไหม้อยู่ ให้เราตรวจวัดตรวจเช็คทั้งหมดก่อนนะครับ ถึงจะเปลี่ยน MOSFET ได้ถึงจะใส่กลับเข้าไปได้นะครับ ถ้าบอร์ดบนเราซ่อมยังไม่ผ่านใส่กลับไปอีก ถ้าเอาไปลองกับแบตยังไงก็อาจจะช็อตอีกได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบอร์ดบนน่ะสำคัญ ไอ้ MOSFET ที่จริงมันก็ไม่มีอะไรมาก เราแค่เปลี่ยน MOSFET แล้วก็พวก R ขา gate นะครับ แค่ไล่เปลี่ยน R ขา gate กับ MOSFET ไม่มีอะไรมาก แต่บอร์ดบนสำคัญนะครับ เราต้อง ชัวร์ก่อนว่าเราซ่อมผ่านถึงจะใส่กลับไปนะครับ เพราะว่าถ้าบอร์ดบนซ่อมไม่ผ่านอย่างที่บอก ใส่กลับไปอีกแล้วไปต่อแบต test นะครับ รับรองมีโอกาสที่จะ ระเบิดเถิดเทิงได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง เอาให้ชัวร์ก่อนว่าบอร์ดบนเราซ่อมผ่านนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไล่เปลี่ยนไล่ถอดออกมาแล้วเปลี่ยน MOSFET ไล่เช็คอาการเสียนะครับ แล้วจะมาวัดสัญญาณให้ดูอีกทีนึงว่ายังไงถึงถือว่าผ่านนะครับสำหรับการซ่อมบอร์ดบนนะครับ และก็จะมาอีกคลิปหนึ่งก็จะมา test ให้ดูด้วยว่าซ่อมแล้วเป็นยังไงนะครับ โอเค ไอ้ตุ๊กแก่เอ้ย